ครับเบื้องต้นต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางด้านสาธารณสุขทุกท่านนะครับที่ ได้ช่วยกันเร่งรัดในการฉีดวัคซีนให้กับ พี่น้องชาวขอนแก่นโดยเฉพาะในช่วงนี้เนี่ยเด็กกลุ่มวัย 12-18 ปีจะเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักที่ทำให้การฉีดวัคซีนของเรานั้นได้เคลื่อนตัวไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ วัคซีนที่ได้สนับสนุนจาก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆก็ทำให้มีการกระจายไปในทุกท้องถิ่นกระจายแทบจะ เป็นภาพรวมที่ดีมากๆนะครับ แนวทางที่ทางจังหวัดได้มีการประชุมของคณะกรรมการโรคติดต่อณขณะนี้ก็คือเมื่ออำเภอไหนก็แล้วแต่นะครับที่มีการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่ม 608 ได้เกิน 50% แล้ว ก็ให้ได้ปรับเปลี่ยนไปในจุดที่สำคัญเช่นจุดทางด้านเศรษฐกิจนะครับเพื่อที่จะได้สร้างความมั่นใจ ให้แก่ผู้ประกอบการแล้วก็ผู้ที่จะเดินทางเข้ามาในจังหวัดขอนแก่น ไม่ว่าเศรษฐกิจของอำเภอนั้นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ให้อยู่ในดุลพินิจของทางอำเภอเช่น บางอำเภออาจจะมีถนนสายไหมบางอำเภออาจจะมีถนน สายไก่ย่างเขาสวนกวางแบบนี้นะครับหรือบางอำเภอเช่นอำเภอพลอาจจะเป็นถนนสายหม่ำ หรือบางอำเภอที่อาจจะไม่มี สินค้าที่เป็นอัตลักษณ์ของตนเองแต่อาจจะมีโรงงานอยู่ก็ขอให้ได้ปรับเปลี่ยนฉีดระดมฉีดเข้าไปในโรงงานเพื่อที่จะให้ฐานการผลิตของเรานั้น ได้รับการปกป้องนะครับให้เครื่องจักรทุกตัวนั้นสามารถเดินทำงานได้นะครับเศรษฐกิจเราก็จะไปได้ หรือบางอำเภออาจจะไม่มีอะไรเลยก็ขอให้ฉีดพ่อค้าแม่ขาย ไม่ว่าจะเป็นตามถนนหนทางต่างๆในตลาดสดหรือว่าในตลาดถนนคนเดินต่างๆอันนี้ก็ขอให้อยู่ในดุลพินิจของทางอำเภอนะครับแล้วก็ ในการที่จะระดมเราก็คงต้องฝากอีกประการหนึ่งครับเนื่องจากว่ายังจะมีพ่อแม่ผู้ปกครองบางส่วนนะครับที่อาจจะยังไม่ได้ติดต่อสื่อสารกับทางโรงเรียนทำให้ไม่ได้เซ็นยินยอมให้กับลูกหลาน ในช่วงอายุ 12-18 ปีได้เข้ารับการฉีดวัคซีนก็ขอให้ ได้ เข้าไปติดต่อกับทางโรงเรียนนะครับทั้งนี้เพราะว่า เรามีกำหนดการเปิดเทอม 2 วันที่ 1 พฤศจิกายน แล้วก็มีเงื่อนไขว่านักเรียนและครูนั้นจะต้องได้รับวัคซีนของโรงเรียนนั้นเนี่ยไม่ต่ำกว่า 85% ถึงจะมีการพิจารณาจัดการเรียนการสอนได้ทั้งนี้เพื่อให้ลูกหลานของพวกเราได้มีโอกาสนะครับได้มี การ ปรับตัวทางสังคมได้เข้ากับสังคมได้ แล้วก็ได้มีการปฏิสังสรรค์นะครับกับทางครูหรือเพื่อนทั้งหลายต่างๆเหล่านี้นั้นผมคิดว่าถ้าพวกเราได้ช่วยกันในทุกภาคส่วนแล้ว เศรษฐกิจของเราดังที่รัฐบาลได้มุ่งเป้าว่าวันที่ 1 พฤศจิกายนนั้นจะเป็นวันเริ่ม ดีเดย์ในการเปิดประเทศเราก็จะเข้าสู่เป้าหมายอย่างแท้จริง รวมถึงกิจกรรมต่างๆของทางจังหวัดก็ได้แจ้งให้ทุกหน่วยแล้วนะครับ ในการที่จะวางแผนจัดกิจกรรมต่างๆนะครับซึ่งขณะนี้ก็คงจะต้อง สอดรับกับสิ่งที่ทางรัฐบาลเองได้วางเป้าหมายหลักให้พวกเราเดินก็คงขอความร่วมมือ กับพี่น้องชาวขอนแก่นแล้วก็ชาวไทยทั้งประเทศนะครับที่ได้ยินในเรื่องของการฉีดวัคซีนขอให้เชื่อมั่นในระบบวัคซีนหลักและแผนการฉีดวัคซีนหลักของประเทศทั้งนี้เพื่อ ทุกฝ่ายจะได้เริ่มขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อย่างต่อเนื่องต่อไปครับ